ส่งพัสดุไปปลายทางเดิม สินค้าแบบเดิม แต่ไม่อยากกรอกข้อมูลใหม่ทุกครั้ง FastShip มีคำตอบค่ะ ด้วยระบบการบันทึกข้อมูล ไม่ว่าจะเป็นที่อยู่หรือประเภทสินค้า เพื่อใช้ในการส่งพัสดุครั้งถัดไป ว่าแต่จะมีขั้นตอนอะไรบ้าง ไปดูกันเลย
เข้าสู่ระบบผ่านไลน์หรืออีเมล คลิกที่แถบเมนูเลือกบัญชีของฉัน กดสินค้าของฉัน คลิกเพิ่มรายการสินค้า กรอกหมวดหมู่ ประเภท จำนวนมูลค่าของสินค้า กรอกน้ำหนักและขนาดของสินค้า ซึ่งน้ำหนักจะมีหน่วยเป็นกรัมและขนาดหน่วยเป็นเซนติเมตร คลิกเพิ่มรูปภาพสินค้าและกดยืนยัน หากต้องการแก้ไข คลิกที่สินค้าและกดที่แก้ไข คลิกที่แถบเมนูเลือกบัญชีของฉัน กดที่อยู่ของฉัน แล้วกรอกรายละเอียดผู้รับทั้งชื่อนามสกุล เบอร์โทรศัพท์ อีเมล บางข้อมูลที่ไม่ทราบให้ใส่ขีด กรอกที่อยู่ จังหวัด อำเภอ และเลขไปรษณีย์ของผู้รับปลายทาง และเลือกประเทศปลายทาง ตรวจสอบข้อมูลให้เรียบร้อยและกดบันทึก ซึ่งหากต้องการแก้ไข คลิกที่ที่อยู่ปลายทางและทำการแก้ไขข้อมูล
แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้ว ง่ายมากเลยใช่ไหมล่ะคะ เท่านี้การส่งพัสดุครั้งถัดไปก็ไม่ยุ่งยากอีกแล้วสำหรับใครที่มีข้อสงสัยตรงไหนเพิ่มเติม สามารถทักมาสอบถามได้ตามช่องทางตรงนี้เลยค่ะ